สบายดีสบายดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่องบ่าวเตชิน ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวเตชิน ปลูกมันทุกคน ปลูกมันอ่อน ปลูกมันอ่อน
โอ้กำลังปลูกมัน
มันแก้วนี่เด้สบายดีครับก๊อฟ
สบายดีปะลุง
โอ้
คนน้อยกับผู้นายคุมบ่หรือว่าหยัง
กำลังปลูกมัน พูด
อะหยังนี่นี่ว่าฉัน
สบายดีป่ะลุงวะเลมอน
สบายดี
สบายดีเด้อ
เด้สบายดี
นี่โอ้ย
<laughs> อะไรกับผู้ก้น
เอา
เอ้าเห็นยัง
ยัง
ดี
แนะนำยังแล้วเพิ่นนะ
พี่เห็นแล้วมุย
ตัวนี้มักแตง
เห็นยังมันเก็บมักแตงบ่
ใส่มาแต่งเด้ใส่
ให้มักแตงเลมอนเด้
สีบอกเอ้ยมุยมามุยมาไอ้น้องสีบอกจี้เขามาแต่งพวกอะไรจี้เขา
เห็นบ่มักแตงนี่มักแตงมักแตงใหญ่เลมอนโอ้
เลมอน
มอนเอ้ย
นี่นี่
เอาอยู่นี่นี่เบิ่งกะเบิ่งเลยจะเป็นนายขุมบ่อย่าเฮ็ดได้น่ะได้
มันไว้มกเด้อ
มาหอดทางนี้ก็ปลูกมันไปลงเลย
มันไว้มกเดือนสิบเอ็ดสิบสองเกี่ยวเข่าคนเอ้ย
โอ้ว่ากินเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
แม่นมันอ้อนอันนี้
มุกกินแซ่บ
เออคันมันเป็น
มันอ่อนใจเลย
แซ่บ
ตัวปลูก ปลูกตอนนั้นถ้าอันเธอตำอิดกะปลูกเป็นแล้ว อันนี้เอามาใหม่อีก เอามาปลูกอีก
แม่นมันบ่หลายเธอทำบิดมันน้อยเดียวยัดบ่พอลูกกินเฮาลูกหลาย
<laughs> พูด
ดก
มาปลูกบ่เลมอน
ไว้กำลังกินซ้ำอันได้เห็ดนำกินนำ <laughs> น้องกอบอร่อยไหม
<laughs> กินมักแตงม้าน่ะก็ประทับปะอันประทับกาไว้ได้ผู้
อ้าวเราก็จะมีผลงานให้ได้สัก
ขวัดอีกขวัดอีก
จอย
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วมากะ
จอยการ
<laughs> มากินมา
น้องใบม่อนก็อยากปลูกอิหยังอันนี้เออหมักแตงอันนี้หมักแตงอายได้ยาเฮ็ด <laughs> มันสิเปื้อน <laughs> ใช้ใช้ใช้โอ้เพิ่นเพิ่นชี้ไปพูดหมักแตงพูนี่ใช่ลูกนี่นี่นี่เพิ่นชี้มาเบิ่งเบิ่งหมักแตงเพิ่นว่านี่เด้อุ้ยโดยนี่ใช่ลูก
ถ้าเพิ่นเบิ่งมันงออันงองก้นอยู่
นี่ใช่โอ้ยคือลายเนาะเจ้าเนาะเจ้าปลูกไว้นี่นี่อยู่โดยโดย เจ้านี่เนาะ เจ้ากระดูกระดูใช่ มักมักแตงอ้ายอันนั้นนะ มักแตงอ้ายสบายดี สบายดี เอาสบายดีปะลุงมาไป
สบายดีเด้อ
สบายดี ทุจ่าเฮ็ดอะไร
สบายดีเด้อหนบเด้อ
ทักทายกล้องหน่อย
สบายดีปะลุง
ไอ้มุ้ยเราปลูกมันป้าฮะมีแต่ผู้ดูดู ผู้น้อยแห้งดู
บ่เหยียบแล้วบ่เหยียบแล้ว
นี่นี่อยู่ น้องก็บี้ผู้ป้าโถ อวดไปผู้กลร้านไปผู้ปลูก กินยามเกี่ยวข้าวเนาะ
แซ่บ
นึ่งหรือว่าแต่มก
นึ่ง
<laughs>
เอา
ตื่นมาเช้ายามหนาวแต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นพิงไผ่แล้วก็
น้ำตาล
มกมัน มกมันมกเผือก
เผือกกับมัน
ทมนานาน่ะลูกเออ จะนายฝนตกใช่มันสิเป็น
ก็เป็นแต่สิ่งงามที่งาม
ว่าดินดำค่ะอีเลย
แต่เพิ่งแต่ปลูกอ้อยก็เบิ่งได้ค่ะเงาอ้อย
ขึ้นไปเลยเนาะ ชวนประชมประสานเลย
บอนมันว่างน้ำมันตาย บางมันแหลงน่ะ
ปลูกมันเพราะว่าฝนบ่ตกห้วยตายเบิดตินี่
วางแรง
เรือกันละน้อยนี่เด้นี่
มันเลือก
เอาปลูกมัน
มันเป็นว่างว่างแล้วก็เอามันมาใส่เอาอ้อยมาใส่
อ้อนใช่บัดนี้
มันว่าง
เป็นก็ซ้ำสิกินกอบเอ้ย
ตายได้เป็นก็กินตัวนั่น เป็นตลอด จะได้ตายก็ตาย
เป็นตลอดเวลาเลย
น้องก็บีลี่บ่ เออบ่ได้ลี่ <laughs> กกมันบัง ได้จากขู่หนึ่งสองสาม สี่ขู่ห้าขู่แล้วเลยทุกคน โอ้ ทางนี้ดินชายงามเนาะทางนี้เนาะ นี่ดินชายเลยทุกคน สิเป็นตาสีหัวใหญ่อยู่ ดินก็งามงามดำ ดำดำใช่ ดินชายดำดำเลยนี่ทุกคน มุ้ย เจ้าลี่บ่ ลี่อยู่บ่ <laughs> ปลูกแบบใดก็ได้เนาะดินเฮา นอนปลูกก็ได้เนาะ เมปลูก <laughs>
จะนอนเหยียบให้คานตู้
อืม เป็นอะไรก็ได้แล้ว เมื่อแล้วคนน้อยเมื่อแล้ว ชอลายบูไปแต่ป่า นี่นี่อยู่
ฉันก็หวัน
เพิ่นนะ สลอยกลวังหนึ่งนี่ กล ให้ลูกปลูกทุกคน กลแล้วก็จะปลูกใช้ลูกก่อน เรามาดึงอ้อยนะดิ จนมันหักยอดหัก
ฉันกุกมันกุกมันหึ่ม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 ฉันกุกมัน
เพราะว่าอ้อยดิ เหยียบไปนำเลยทุกคนเลย ไม่อ้วนเราปลูกยอดอ้อยใส่ อ้อยขึ้นเลย
โอ้
อยู่ทางภูแห่งงาม ชวนอ้อย ปลูกช่วยลูกก็ได้ทุกคน เฮาก็ บ่มีผู้จับ กล้องให้ แต่กล้อง <laughs> แต่กล้องก็อยากปลูก มันจังเลยไหวแล้วอะ
พาตังกล่องเด้
ถ้าตั้งกล้อง ไม่ได้ลงมา อยู่เหือนพวก ปลูกน้ำลูกก่อน จะปลูกได้ก็บี้ ขวัดเนี่ยนะ ขวัดหายังครับ ใกล้สิสำเร็จแล้วยังเหลือสำใดเรา
ดูบ่ได้
สำนะ เออ ผู้เดียว ผู้ดีผู้ ใช้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าผู้ที่สิบผู้ คู่นั้นปลูกได้แต่ชนเดียวน้อยเดียวนะคะ เพราะมันมีแต่มันเต็มเลย
มีมัน
เอานอนลงอีกก็ได้หย่อนมาตั้งขึ้นก็ได้ อืม เอาลงอย่างพอดี ปลูกลัดกันกับน้องกอก ขุดเพิ่มอีกคู่หนึ่งทุกคน ได้สำเร็จแล้ว ยังพี่ยังน้อยหนึ่ง เออบอลกอบพี่สีงามกอบไผ่ไหม ดำดำบอลกอบก็ไม่ใช่สองอันละลูก
มัน มันเขินมันใช่
เอาใส่เอาเอาไปไปใส่บอลเดียวมันบดชะมุ้ย กระเถินเลยใส่บอลน้องน้อง กอบผู้ ปลูกปักขึ้นปักขึ้นหรอกนะ ทีทีรถ แล้วทุกคนอะไรทุกคนเลย มาห้องนี้เขาจะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบัตติสินนะจ๊ะทุกคน สบายด
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงบ๊ายบาย
ี บ๊ายบาย
มืองามขนาด